สวัสดีครับ ผมทีจาก YEAHSIAM นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ YEAHSIAM Session นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ผมจะมาแนะนำการใช้ปลั๊กอินในการทำเพลงนะครับ ซึ่งจะเป็นปลั๊กอินของทาง Native Instruments แล้วก็ iZotope นะครับ ซึ่งวันนี้มีเพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเราจะใช้ Expansion Pack เนี่ยทำเพลงยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้มาดูกันว่า Expansion Pack คืออะไรนะครับ Expansion Pack เนี่ยก็จะคือแพ็คที่รวมเสียงต่างๆ ที่ Sound Design เก่งๆ ที่ทำออกมาตามแนวนั้นๆ ที่จะรวม Loop รวม One Shot แล้วก็รวม Sampler ต่างๆ รวมถึง Preset ต่างๆ ที่ใช้ร่วมกันกับ Plugin ของ Native Instrument อย่างเช่น Massive หรือว่า Battery นะครับ ซึ่งจะมีหลากหลายแนวที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้ ข้อดีคือมันช่วยประหยัดเวลาในการหาเสียง ซึ่งเสียงเหล่านี้มันเหมาะกับแนวนี้นั้นๆ ได้อย่างดีเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราต้องการเพลงแนวไหนเนี่ยเรามาดูที่ไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งเข้ามาที่ เว็บไซต์ Native Instrument นะครับ ก็มาที่ Software and Sound นะครับ ก็มาที่ Expansion นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีเห็นไหมครับว่าจะมีหลากหลายแนว มีรวมถึง Massive Expansion ก็จะเป็น preset ต่างๆของ Massive นะครับ Artist แนว R&B ต่างๆ นานานะครับผม ซึ่งในนี้เราสามารถกดฟังได้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำการทำเพลงแนวป๊อปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายและเสียงมันก็เพราะมากนะครับ ก่อนอื่นเรามาคลิกที่นี่นะครับ Indie and Pop แพ็คที่ผมเลือกใช้วันนี้จะเป็น Anima Ascent นะครับ ลองกดเข้าไปเพื่อฟังเสียงว่าเฮ้ย sound ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เราคลิกเข้าไปเลย เราสามารถกดฟังตรงนี้ได้นะครับว่า เสียงโดยรวมจะเป็นยังไงนะครับ Anima Ascent Audio Demo นะครับ ซึ่งก็จะมี demo ตัวอย่างให้อยู่ประมาณ 10 รูปแบบนะครับ เราลอง skip ไปฟังตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ มีพอนะฮะ โอเค เราจะได้ไอเดียว่าเสียงต่างๆที่อยู่ในแพ็คเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ทั้ง loop melody ก็จะมีแบบนี้แหละ เสียงที่อยู่ในตัว demo ก็จะเป็นเสียงที่มาจากแพ็คนี้ล้วนๆนะครับ แล้วมาดูกันว่าใน Anima Ascent เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี แบตเตอรี่อยู่ 14 47 ชุดนะครับ 40 Machine Kit นะครับ 411 Loop แล้วก็ 70 Massive Prism และ Numark Patch นะครับ ก็คือตัว preset มันนั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ง่ายกว่านะครับ มันก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ แล้วนี้เราจะไปเลือกใช้ยังไงในปลั๊กอินของเราก็สามารถดูจากตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะใช้แพ็กตัวนี้สร้างเพลงขึ้นมาอย่างไรได้บ้างนะครับ โอเค ผมได้ลองใช้ตัว Anima Ascent ในการสร้าง beat สั้นๆ แล้วมาฟังกันดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผม เสียงทั้งหมดที่ได้ยินนะครับ ก็จะมาจากตัว Anima Ascent Pack ล้วนๆเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าผมใช้แพ็กเนี่ยในการสร้างเพลงตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะทำเริ่มจากคอร์ด progression ง่ายๆนะครับ ก็เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ C sharp minor นะครับ หรือ E major นั่นเองนะครับ เป็นจากคอร์ด A นะฮะ คอร์ด B แล้วก็ C sharp minor นะครับผมแล้วก็ G sharp minor เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ทีนี้ผมสร้าง MIDI คอร์ดขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มจากการหา sound ให้กับตัวเสียงคอร์ดนี้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นตัว Massive นะครับ ปึ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาที่เบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งในเบราว์เซอร์ของเราก็จะรวมexpansion ต่างๆ ที่เรามีไว้ในเครื่องของเรานะครับ ผมก็จะคลิกมาที่ตัว Anima Ascent นะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วผมต้องการเสียง pad ก็มาที่ Synth Pad นะครับ ซึ่งในตัวนี้ผมเลือกออกมาเป็นตัว Selecta นะครับ Pad นะครับตัวนี้ ซึ่งเราก็สามารถกดเลือกฟังตัวอื่นๆได้เช่นกันนะครับผมลองดูสักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวที่ผมเลือกใช้นะ จะเป็น Amazon Pad เสียงก็เพราะเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับแนวเพลงป๊อปมากๆนะครับอ่ะลองอีกสักตัวแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นตัวผมสุ่มเลยLux Pad นะครับ โอเค เสียงดีน่าสนใจนะครับ ผมอาจจะเลือกใช้เสียงนี้ในเพลงอื่นๆที่ผมจะทำนะครับ ซึ่งในเพลงนี้ผมเลือกเป็นตัว Selecta นะครับ โอเค พอเราได้เสียงตัวคอร์ดแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะหาเสียงสำหรับเสียงเบสของผมนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้ Massive เช่นเดียวกันนะครับ ก็สร้างMIDI ง่ายๆนะครับ เป็นตัวเบสของคอร์ดตัวนี้นะครับ เมื่อโหลด Massive ลงมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัว เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็มาที่แพ็คของเราที่เราต้องการเลือกใช้นะครับ Anima Ascent นะครับ มาที่ Bass ครับ นี่ก็จะมี preset แบบต่างๆ ที่เราสามารถเลือกลองฟังแล้วก็เอามาใช้ที่ให้เหมาะกับเรานะครับ เบสที่ผมเลือกใช้จะเป็นตัว Surf Bass นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ โอเค มันได้ความหนักแน่นของตัวหัวโน้ตแล้วก็มันค่อยๆ slow หายไป ผมว่าก็เหมาะกับเพลงที่ผมกำลังจะทำอยู่นะครับเดี๋ยวลองฟังร่วมกันกับตัวเสียงคอร์ดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันลงตัวดีก็เลยผมเลือกเป็นตัวเสียง Swerve Bass ตัวนี้นะครับ หรืออาจจะลองฟังสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะเป็น Lux Bass นะครับ หรือถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ลองไปตัวอื่นนะครับ เพียงแค่ double click Run Bass นะครับก็จะมี Pattern นะครับ Selecta Bass ครับ ก็น่าสนใจนี่เลยครับ ผมขอกลับไปตัวเบสของผมนะครับ ก็คือ Silver Bass นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะหาเสียงให้กับเสียง track melody ของผมนะครับ เราฟัง track melody ผมก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ตัว Massive เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Browser มาที่แพ็คของเรานะฮะ พอผมได้ฟังลองเลือกดูผมว่าเสียงที่เป็นตัวใช้ pad อันเดิมนี่แหละครับ มันก็เข้ากันดีนะครับ ก็คือตัวก็จะเป็นตัว Synth Pad นะครับ แล้วก็ preset ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัว Selecta Pad เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดลองฟังเป็นตัวอื่นดูจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็น Human Pad นะครับ จะลองเพิ่ม Reverb ให้เสียงมันสว่างขึ้น ผมว่าน่าก็น่าสนใจนะครับ ลองฟังทั้งหมดครับ เพิ่ม vibrato ครับ น่าสนใจดีนะครับตัวนี้นะครับจะลองใช้อยู่ผมกลับไปตัว preset เดิมผมนะครับ Selector Pad โอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะอยากได้ loop สัก loop หนึ่งมาไว้ตอน intro นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในการใช้กับ Komplete Kontrol นะครับผม ซึ่ง Komplete Kontrol เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่ Komplete Start นะครับ ก็จะมีตัว plugin Komplete Kontrol มาให้เลยนะครับ โอเค ใช้ยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะกลับมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็เลือกที่แพ็คของเรานะครับ Anima Ascent นะครับ โอเค ก็จะเลือกที่ Loop นะฮะ แล้วก็ Type นะครับ Sound Type นะครับ ผมก็เลือกเป็น Drum นะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะมี Loop ที่อยู่ในแพ็คเนี้ยให้เราลอง Audition ฟัง ข้อดีของการได้ใช้ Komplete Kontrol ก็คือเราสามารถ Audition ฟัง Loop ได้ก่อนนะครับผม สามารถคลิก เราสามารถเพิ่ม volume ให้ฟังนี้ได้นะครับ ซึ่งผมใช้ตัว Drum Box 2 นะครับ ซึ่งผมเลือกใช้เป็นตัว Box 2 นะครับ พอเราได้ปุ๊บ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะโผล่ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ทีนี้พอเรามากดตัวปุ่มด้านนี้นะครับ มันก็จะให้เราเห็นว่า loop ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ง่ายมากเลย ซึ่งนี้ผมใช้ตัว EQ Solid EQ เพื่อฟิลเตอร์นะครับ ถ้าก่อนใช้เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ลองฟังที่ track ดู เข้าไปดูนะครับ ซึ่งโน้ตตัวก็จะเป็นตัว middle C นะคือ C3 แล้วก็ลากยาวไปเลยนะครับ มันก็จะได้เป็นตัว loop ตัวนี้นะครับกลับไปที่ Komplete Kontrol ของเราก่อน ซึ่งเหตุผลที่ผมใช้ใน Komplete Kontrol ก็สามารถ Audition ฟังเสียงก่อนได้ แล้วก็สามารถเลือกเอฟเฟกใน chain นี้ได้ด้วยว่าเราต้องการใส่เอฟเฟกอะไรเพิ่มนะครับ ในที่นี้ผมก็ต้องการทำฟิลเตอร์มาเล็กน้อยนะครับ ก็เลือกใช้ตัว Solid EQ วิธีการก็คือพอเรา chain บวกปุ๊บ แล้วก็กดขวาคลิกขวานะครับอ๋อคลิกซ้ายโทษทีนะครับ ก็ไปที่ VST ก็จะมีปลั๊กอินต่างๆ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับผม ในที่ผมก็จะเลือกเป็นตัว Native Instrument นะครับ ก็เป็นตัว Solid EQ นะครับพอเราคลิกเข้าไปที่หน้าตาของมันเราก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ ทีนี้ผมก็ปรับแค่ตัวฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ Low Pass Filter นะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็จะได้เสียง loop นะครับ มาใช้ใน track นี้เรียบร้อย ผมเอาไว้ตอน intro นะฮะไปเริ่มเพลงให้มันมีแบบ loop ขึ้นมาเล็กน้อย นอกเหนือจากการใช้ Komplete Kontrol Plugin นะครับ เรายังสามารถในการดึง loop หรือ One Shot เนี่ย มาใช้ได้โดยใช้ที่แพ็กเลยนะครับ หรือลากมาใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถมาที่แพ็กนะครับ ถ้าเป็น Ableton เนี่ยเราก็ต้อง add pack เข้ามาก่อนนะครับ ก็ไปที่ตัวแพ็กของเรา Anima Ascent Library นะครับ ก็เป็น Sampler นะครับ drop ลงมาปุ๊บเห็นไหมครับว่าก็จะมี drum มีต่างๆนานาอยู่ในนี้นะครับ เรามาที่ loop นะครับ loop เมื่อกี้เราใช้ตัวบล็อก2นะครับ ถ้าเราหาไม่เจอเราก็สามารถพิมพ์ด้านบนได้นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลย นะครับ ซึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้ Ableton อยู่แล้วก็จะเข้าใจว่ามันสามารถลากลงมาได้เลย แล้วก็จะ map กับ time ของเราถ้าเกิดเราเปิด warp นะครับ ก็จะเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็สามารถเอา plugin มาต่อเพื่อต้องการ Sound Design ต่อได้เลยนะครับ นี่คือการใช้ ตัว loop จากแพ็กนะครับ โอเค ต่อมาจะพูดถึงเสียงกลองนะครับ ซึ่งเสียงกลองที่ผมเลือกใช้ก็เป็นของแบตเตอรี่ เพราะว่ามันมี preset ของแบตเตอรี่มาในแพ็กเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันก่อนอื่นก็ลาก plugin แบตเตอรี่ลงมานะครับ ผมลากลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดใครหาไม่เจอใช่ไหมครับ เราต้องกลับไปที่ Content Library ที่เราเก็บไว้อาจจะอยู่ในเครื่องหรือจะอยู่ใน external hard drive นะครับ ถ้าเกิดมาที่ library เนี่ยก็จะเป็นเสียงกลองที่อยู่ใน plugin battery อยู่แล้วนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์นะครับ มาก็หาดู เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนนะครับว่า มันอาจจะขึ้นเป็นไม่เหมือนกัน ขึ้นหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วกลับมาตรงนี้ มาที่ไฟล์ก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่โผล่เข้ามาของเครื่องของผมก็คือนี่อยู่ในinternal เป็น hard disk ในเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว external ของผมนะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มาที่ NI content นะครับ หรือจะเป็นแพ็กอาจจะเป็นโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมาชื่ออาจจะไม่เหมือนกับผมนะครับ ผมอาศัยไว้ในนี้นะครับ ก็มาที่นี่แพ็กของผม Anima Ascent นะครับ มาที่ Sound นะครับ ในนี้ก็จะเห็นว่าจะมี preset ของ plugin ต่างๆ ที่เรา ลงไว้นะครับผมไปที่ Battery Kit นะครับ โอเค ก็จะมีเสียงเยอะแยะให้เราลองเลือกใช้ดูนะครับ ซึ่งในนี้ผมเลือกเป็น Acid Kit นะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งเสียงมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ เราฟังดูนะ ผมว่ามันพอดีเลยกับเพลงที่ผมทำแล้วก็ผมก็เขียน pattern ง่ายๆนะครับเพื่อให้ เป็นไอเดียเริ่มต้นนะครับ ซึ่งในแบตเตอรี่ก็สามารถ จัดการเสียงให้มัน ตามที่เราต้องการได้เพิ่มขึ้นนะครับตามปุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับผมมีทั้ง compressor filter นะครับ engine ต่างๆนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่นิยมใช้กันมากและผมก็ชอบมากๆนะครับก็คือการใช้ one shot เนี่ยใส่ลงไปในเครื่องมือที่ชื่อว่า Simpler นะครับโอเคเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิด MIDI track ขึ้นมา1 track นะครับผม เครื่องมือของ Ableton จะชื่อว่า Simpler ถ้าเป็น DAW ตัวอื่นก็จะมีคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ลาก Simpler เข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับผม ทีนี้เราไปหา one shot นะครับที่เราชอบนะครับเพื่อเอามาทำเป็นเสียง pad เสียงอะไรก็ได้นะครับ ในนี้ผมจะเลือกที่จะเป็นเสียง ลองเป็น synth note ดูนะครับ ชอบตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ลากเข้ามาใน เครื่องมือ Simpler ของเรา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา Copy chord นะครับจากนี้มาแล้วเราฟังดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ แปลว่าเสียงมันเท่มากๆเลยนะครับทีนี้เราไปลองอย่างเสียงอื่นก็ได้ครับเอามาลองแล้วก็ลากลงไปเลยแล้วก็ฟังดูนะครับ สมมติเป็นตัวนี้ นะครับเราสามารถมี synth pad ได้อีกโอ้โหมหาศาลเลยนะครับจะเป็นเสียงแบบ pluck ก็ได้นะครับ ผมค่อนข้างถูกใจตัวนี้นะฮะ ผสมกับเสียงเดิม โอเค ตอนนี้เราก็มาได้เสียงคอร์ดเสียงเบส เสียงเมโลดี้ เสียง loop แล้วก็เสียงกลองเรียบร้อย ทีนี้ เราจะมาลอง ใช้สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า one shot นะครับ ที่อยู่ใน sampler ในแพ็คนี้ว่าใช้ยังไงได้บ้างนะครับ และทีนี้ผมใช้ one shot ในการทำเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์เสียงพวก transition ต่างๆนะครับ ก็มาที่ วิธีการของผมเนี่ยผมจะมาที่แพ็คเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ one shot นะครับ มาที่เห็นไหมครับจะมีคอร์ดมีเอฟเฟกต์หรือมี lick ต่างๆ ที่เราสามารถเอาไปเลือกใช้ได้นะครับ ผมต้องการเสียงพวก transition นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดของพวกเอฟเฟกต์นะครับ สามารถกดฟังได้ นะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้ก็จะเป็นอันแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวSFX Brother นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนเวลาที่เพลงเราเริ่มขึ้นก็จะให้มีเสียงเคาะขึ้นมานะครับลองฟังดูนะครับ ก็จะเป็นเสียงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมดังนิดนึง ประมาณนี้นะฮะ ตัวที่2นะครับให้มันเหมือนเป็นคล้ายๆ riser เพิ่มขึ้นมาค่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว turn นะฮะ ก็อยู่ในนี้นี่แหละ แล้วก็ลากลงมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมลากลงมาแล้วก็ผมก็ทำการ reverse มันนะครับ แค่กด R ที่ Ableton นะครับ เพื่อทำการ reverse ก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว SFX Human นะครับ ก็อยู่ในนี้เหมือนกันลองฟังกันดูก่อน ก็จะเป็นเสียงเหมือน เสียง sine wave ที่มันซ่าเสียง white noise นะครับ ที่มัน down ลงนะครับ แล้วก็ผม ใช้เอฟเฟกตัว Rum นะครับจะเป็นเสียง reverb เพื่อให้หางเสียงมันยาวขึ้นนะครับ ถ้าเกิด ไม่มีมันก็จะแห้งๆนะครับ เห็นไหมเสียงมันจะด้วนไปเร็วไปหน่อยนะครับ พอเราใส่เข้ามานะครับ มันก็ค่อยๆ slope ลงนะครับ ก็ฟังดู เพราะดีนะครับ โอเค ทีนี้ ก็จะมีเห็นตรงนี้ว่าผมจะใส่ loop เข้ามาอยู่2ส่วนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ loop เป็นตัว percussion 100 cover นะครับ ก็มาที่ตัว loop ของเรานะฮะ ซึ่งในนี้มันก็จะมี เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เราก็สามารถ search หรือหาลองฟังดูได้นะครับ มันอยู่ใน percussion นะครับตัวนี้ก็คือตัว100คือตัว100 BPM นะครับ แล้วก็แต่ว่า Ableton มันดีมันสามารถ warp ให้มันเข้ากับ tempo เพลงของเรานะครับ ต้องการให้เสียงแบบ top นิดหนึ่งเพื่อเป็นพวกเสียง hi-hat อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ใช้ auto filter ของ Ableton ในการ cut low ลงไปครับ ถ้าฟังโดยรวม ที่เป็นเครื่อง เสียงกลองเสียง percussion ก็ฟังดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายผมก็ลองหาไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอเสียงนี้ <coughs> ก็เลยเอ้ยน่าสนใจดีนะครับ งานอยู่ใน sampler นะครับ อยู่ใน loop นะครับ แล้วก็ lick นะครับ อยู่ในเอ่ย อ๋ออยู่ใน one shot โทษทีนะครับ lick ปุ๊บ ตัวนี้ผมใช้เป็น lick synth นะครับ ใน key C minor นะครับ Synth มีกีตาร์มี synth โอเค อยู่นี่ โอเค ผมก็จับมันลากลงมานะครับ ปุ๊บ แล้วก็ทำการ warp นะครับ เปลี่ยนโหมดให้เป็น complex นะครับ แล้วก็ทำการ warp ให้มันเข้ากับ tempo ของเรานะครับ ก็ดูตามนี้นะครับผม แล้วก็ pitch down มา pitch ขึ้นนะครับ เพราะว่าเพลงนี้อยู่ C sharp minor ตัว sampler เป็น C minor ก็ขึ้นมาครึ่งเสียงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองฟังดูครับ เดี๋ยวเราฟังโดยรวมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สรุปข้อดีในการใช้ Expansion Pack ในการทำเพลงนะครับ ก็คือประหยัดเวลาใช้ง่ายมากนะครับ และเสียงที่ได้มาก็คือมีคุณภาพมากๆ เสียงตรงตามที่เราต้องการในแนวเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาโดย Sound Design ที่เขาเก่งมากๆในแนวแต่ละแนวที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เราสามารถโหลด Komplete Kontrol ได้ฟรีด้วยนะครับใน Komplete Start นะครับ เราซึ่งสามารถใช้งาน sync กับแพ็กเหล่านี้ได้อย่างง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องจำเป็นมีโปรแกรม Maschine นะครับผม โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการทำเพลง หรืออยากให้เราสอนหรือใช้ปลั๊กอินในตัวไหนสามารถทักเรามาได้เลยนะครับ ที่เพจ Native Instrument Thailand หรือที่ Line @YEAHSIAM นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ